年ぶりじゃ。割り切れぬ数字。
極まれり。
ดาบพิฆาตอสูรภาคหมู่บ้านช่างตีดาบมีอสูรสุดแข็งแกร่งปรากฏตัวให้ได้เห็นกันถึง 2 ตัวด้วยกันคือฮังเทงงู อสูรข้างขึ้นลำดับที่ 4 และเกียโกะอสูรข้างขึ้นลำดับที่ 5 ที่ต้องบอกเลยว่าแม้แต่เสาหลักเองก็ยากที่จะรับมือ ซึ่งอสูรที่สร้างความประทับใจให้กับคนดูไม่น้อยเลย ก็คงจะเป็นฮังเทงงู ที่แม้จะมีรูปลักษณ์เหมือนชายแก่ รูปร่างผอมแห้ง แต่ความสามารถและพลังไม่ธรรมดาเลยล่ะ คลิปนี้ Animegine ขอพาทุกคนไปทำความรู้จักกับฮังเทงงู อสูรข้างขึ้นลำดับที่ 4 และร่างแยกสุดแข็งแกร่งของเขากัน มีการเปิดเผยเนื้อหาบางส่วนของดาบพิฆาตอสูรจาก anime และมังงะ ฮังเทงูเป็นชายรูปร่างเตี้ยผอมบางจนเห็นเป็นโครงกระดูกที่ปกคลุมไปด้วยเส้นเลือดและรอยย่นของผิวหนัง และที่เห็นชัดที่สุดคือบนหัวของเขามีเขาขนาดใหญ่โค้ง2อัน เขามีใบหน้าตอบและคางที่แหลมคม มีสันคิ้วที่โดดเด่น แต่ทว่าไม่มีขนคิ้ว ตาของเขาแคบมักจะรีอยู่ตลอดเวลา ไม่มีรูม่านตาที่สามารถมองเห็นได้ ที่สำคัญฮังเทงูยังมีตัวอักษรคันจิคำว่า ความกลัวสลักอยู่ที่ลิ้นอีกด้วยร่างหลักของฮังเทงูนั้นขี้กลัวสุดๆ เขาตกใจง่ายกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัว แสดงให้เห็นถึงความหวาดระแวง ความกลัว และมักจะร้องไห้ออกมาด้วยความกลัว แม้แต่กับเรื่องเล็กน้อย อย่างในตอนที่มูซานได้เรียกเหล่าอสูรข้างขึ้นมารวมตัวกันในรอบ 113 ปีนั้น ฮังเทงูก็เอาแต่นั่งหลบซ่อน และร้องไห้อยู่แทบจะตลอดเวลา ในตอนที่เขายังเป็นมนุษย์อยู่ ฮังเทงูเชื่อว่าตัวเองเป็นผู้บริสุทธิ์ ไม่ว่าจะมีหลักฐานที่ชี้ว่าเขาก่ออาชญากรรมหลายต่อหลายครั้งก็ตาม เขาชอบโยนความผิดให้คนอื่น ถึงขั้นที่บอกว่ามือของเขาต่างหากล่ะที่ผิดไม่ใช่ตัวเขาสักหน่อยหลังจากกลายเป็นอสูรแล้ว ฮังเทงูก็ฆ่าและกินผู้บริสุทธิ์ไปเป็นจำนวนมาก แต่ก็ยังไม่แคล้วจะอ้างว่าตัวเองเป็นผู้บริสุทธิ์และควรได้รับความเห็นอกเห็นใจจากผู้อื่น ในฐานะอสูรข้างขึ้นลำดับที่ 4 ฮังเทงูเป็นอสูรที่แข็งแกร่งมาก มนต์อสูรโลหิตของเขาสามารถสร้างร่างโคลนได้ถึง 4 ร่างด้วยกัน โดยแต่ละตัวจะแทนอารมณ์แบบต่างๆ และมีความแข็งแกร่งระดับเดียวกับอสูรข้างขึ้นเลยทีเดียว การที่จะกำจัดฮังเทงูไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เพราะนอกจากจะต้องต่อสู้กับร่างแยกทั้ง 4 แล้ว ยังต้องตามหาร่างหลักที่ตัวเล็กสุดๆ เพื่อตัดคอให้สำเร็จไปพร้อมกันอีกมนต์อสูรโลหิตของฮังเทงูทำให้เขาสามารถสร้างร่างโคลนออกมาเป็นตัวเขาเองในเวอร์ชันที่เด็กลง แต่ละร่างนั้นจะเป็นตัวแทนของอารมณ์ที่แตกต่างกันออกไป โดยสังเกตได้จากตัวอักษรคันจิที่เขียนอยู่ที่ลิ้น แบ่งออกเป็น 4 ตัวด้วยกันคือ โกรธา เพลิดเพลิน ยินดี และโศกาโดยมนต์อสูรโลหิตของฮังเทงูจะถูกใช้งานก็ต่อเมื่อ หัวของร่างหลักถูกตัดออก เห็นได้จากตอนที่ทันจิโร่และมูอิจิโร่เผชิญหน้ากับฮังเทงู พวกเขาได้ตัดหัวของร่างหลักจากนั้นจะแยกออกเป็น2ร่างคือโกรธาและยินดี เมื่อร่างแยกทั้งสองถูกตัดหัวอีกครั้ง ก็จะแยกออกมาเป็นเพลิดเพลินและโศกา ซึ่งความสามารถในการแยกร่างนั้นทำได้ไม่มีที่สิ้นสุด แต่ความแข็งแกร่งของร่างแยกจะลดลงเรื่อยๆ มีเพียง4ร่างนี้เท่านั้นที่แข็งแกร่งที่สุด ยังไม่หมดเพียง4ร่างนี้เท่านั้น มาถึงช่วงที่ยากจะรับมือแล้ว ร่างโกธาจะทำการรวมร่างแยกทั้ง3มาอยู่ในร่างเดียวกัน เพื่อสร้างอีกร่างที่เด็กกว่าและแข็งแกร่งกว่าอย่างโซฮาคุเทน ที่สามารถใช้มนต์อสูรโลหิตของร่างแยกทั้ง4ได้พร้อมกัน ได้กล่าวถึงความสามารถของร่างหลักอย่างฮังเทงูไปแล้ว มาดูความสามารถของบรรดาเหล่าร่างแยกกันบ้างดีกว่า เริ่มต้นที่เซคิโดะหรือโกทากันก่อนเลย อสูรตัวนี้มีอาวุธประจำกายเป็นไม้คทาที่สามารถสร้างกระแสไฟฟ้าสีน้ำเงินและสีแดงขึ้นมาได้ โดยการแทงลงที่พื้น หากใครถูกโจมตีจะกลายเป็นอัมพาตชั่วขณะ และทำให้หมดสติได้ด้วย ความสามารถนี้ของโกรธามีผลในวงกว้าง ที่ทำให้มีผลกับเป้าหมายหลายคนพร้อมกันได้ แต่ทว่าก็ยังมีจุดอ่อนอยู่หนึ่งจุดคือ กระแสไฟฟ้าของโกรธาไม่สามารถไหลผ่านร่างแยกแบบเดียวกับเขาได้ อย่างตอนที่ทันจิโร่ใช้ไหวพริบของเขาสังเกต แล้วตัดขาของร่างยินดีมารับการโจมตีนี้ทำให้กระแสไฟฟ้าไม่สามารถไหลผ่านได้ทำเอาเจ้าโกรธาตกใจไม่น้อยเลยล่ะคาราคุหรือเพลิดเพลิน มนต์อสูรโลหิตของเขาทำให้สามารถสร้างกระแสลมรุนแรงได้ โดยการใช้พัดอันใหญ่รูปใบเมเปิลเพียงแค่พัดออกมา ก็สามารถสร้างกระแสลมที่แรงพอจะพัดมูอิจิโร่ให้ปลิวเข้าไปในป่าได้ในทันที และทำลายอาคารทั้งหลังได้อย่างง่ายดายแถมเจ้าคาราคุยังมีแรงกดดันมหาศาลที่สามารถทำให้เหยื่อหมดสติได้เลย อย่างไรก็ตามเมื่อพัดของเขาตกไปอยู่ในมือของผู้อื่น ก็สามารถใช้มาเล่นงานตัวคาราคุเองได้เหมือนกัน อย่างเช่นตอนที่เนซึโกะใช้พัดนี้พัดคาราคุออกไป ไอเซสึหรือโซกา มีอาวุธคู่กายเป็นหอก และมนต์อสูรโลหิตของเขาทำให้เขาสามารถใช้หอกโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ อุโรงิหรือยินดี มีปีกที่สามารถบินและมีกรงเล็บที่แหลมคมเหมือนกับนก มนต์อสูรโลหิตของเขาคือการสร้างคลื่นเสียงอันทรงพลังจากปากของเขา พลังคลื่นเสียงนี้มีความรุนแรงมากพอ ที่จะทำให้ทันจิโร่เลือดออกทางจมูกและทางหู และช็อกไปชั่วขณะ แต่ดูเหมือนว่าการโจมตีของอุโรงิจะอยู่ในระดับที่เฉพาะเจาะจง เพราะว่าร่างแยกของอุโรงิไม่สามารถสร้างคลื่นเสียงได้ทรงพลังเท่ากับร่างหลัก และไม่นานร่างแยกยิบย่อยเหล่านั้นก็จะหายไปเอง มาถึงร่างที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างโซฮาคุเทนกันบ้าง ร่างนี้เป็นการรวมตัวกันของ4ร่างแยกอย่างเซคิโดะ คาราคุ ไอเซสึ และอุโรงิ มนต์อสูรโลหิตของโซฮาคุเทนทำให้เขาสามารถเปลี่ยนพืชรอบตัวให้กลายเป็นไม้ได้ด้วยการตีกลองหนึ่งครั้ง จากในบรรดากลองมากมายที่ติดอยู่ที่หลังของเขามนต์อสูรโลหิตนี้สามารถใช้ได้ทั้งระยะใกล้และไกล หลักๆแล้วโซฮาคุเทนจะใช้พลังเพื่อสร้างมังกรไม้ขนาดใหญ่ 5 หัว เขาใช้มังกรเหล่านี้ไปโจมตีเป้าหมายโดยการกัดและบดขยี้ นอกจากนั้นโซฮาคุเทนยังสามารถใช้พลังของร่างแยกทั้ง 4 ได้อีกด้วย ดังที่เห็นในตอนที่เขาสามารถสร้างคลื่นเสียงแบบอุโรงิได้ โดยไม่ต้องใช้เจ้ามังกรไม้ของเขาเลย ปิดท้ายด้วยร่างเล็กที่คอแข็งสุดๆอย่างอุรามิ หรือหวาดกลัว สังเกตได้ว่าเจ้าตัวนี้สามารถควบคุมร่างโคลนของตัวอื่นได้ อย่างตอนที่เขาพยายามใช้พลังคลื่นเสียงของอุโรงิเพื่อโจมตีทันจิโร่ เนซึโกะ และเกนยะ ในจังหวะที่ทันจิโร่กำลังตวัดดาบสีแดงชาดเกือบจะตัดคอได้แล้วนั้น ร่างสุดแข็งแกร่งอย่างโซฮาคุเทนก็ปรากฏตัวขึ้น และคว้าร่างนี้ไปปกป้อง เรียกว่าเป็นร่างที่อ่อนแอที่สุด แต่สำคัญที่สุดสำหรับฮังเทงูเลยล่ะ ฮังเทงูมีความแข็งแกร่งที่ไม่ธรรมดาแบบนี้ แล้วเหล่านักล่าอสูรจะปราบฮังเทงูได้ยังไงกันนะ หลังจากที่ปะทะกับโซฮาคุเทนอย่างดุเดือดแล้ว ทันจิโร่ก็สามารถตัดหัวร่างของอุรามิได้สำเร็จ โดยใช้ฮิโนคามิคางูระ แต่นั่นก็ยังไม่ใช่จุดจบ เพราะร่างเล็กที่ไร้หัวของอุรามิยังคงวิ่งหนีต่อไป จึงทำให้ทันจิโร่รู้ว่านั่นไม่ใช่ร่างจริงของฮังเทงู แต่ในที่สุดทันจิโร่ก็เจอกับร่างจริงของฮังเทงูที่หลบอยู่ในหัวใจของอุรามิ และสามารถสังหารฮังเทงูอสูรข้างขึ้นลำดับที่ 4 ได้สำเร็จ แม้ตัวจะตายแต่ฮังเทงูก็ยังไม่วายแสดงความภักดีที่มีต่อมูซัน โดยการบอกว่าเนซึโกะสามารถอยู่ท่ามกลางแสงอาทิตย์ได้แล้ว ซึ่งทำให้มูซันไม่พอใจเป็นอย่างมาก และทำให้เนซึโกะกลายเป็นเป้าหมายต่อไปของเขา ฮังเทงูอสูรข้างขึ้นลำดับที่ 4 มีความแข็งแกร่งที่ยากจะรับมือ แต่ด้วยความร่วมมือและสู้ไม่ถอยของเกนยะ ทันจิโร่ และเนซึโกะ รวมไปถึงมิซึริ ก็ทำให้พวกเขาสามารถสังหารอสูรตัวนี้ได้สำเร็จในที่สุด ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้ช่อง Animegine ด้วยนะ